สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 12 เมษาครับผม 2567 ครับ ก่อนเทศกาลสงกรานต์ครับผม ก็ขอฝากให้ทั้งพี่น้องที่กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับเนาะ ขอให้ขับรถกันดีๆครับ เดินทางโดยความปลอดภัยนะครับผม กลับมาเล่นสงกรานต์อยู่บ้านแล้วค่อยไปสู้งานต่อครับ ครับผม เริ่มต้นฟาร์มเกษตรมื้อนี้สิพาพี่น้องมาผสมนะครับ ปุ๋ยนะครับ แคลเซียมโบรอนนะครับ สำหรับใช้งานภายในสวนภายในไฮ่นาของเฮานะครับ เป็นสูตรแบบลดต้นทุนครับ เป็นแคลเซียมโบรอนที่เฮาสั่งมาจากออนไลน์ล่ะครับ ผสมใส่เองครับ เนื่องจากที่ผมสั่งมาใส่ก็ตกประมาณลิตรละ 300 อะครับ ทีนี้เฮาสั่งชุดสำเร็จมาแล้วเฮามาผสมเองมันสิลดต้นทุนได้ครับ เหลือประมาณลิตรละ 20 กว่าบาทครับ ครับ แคลเซียมโบรอนก็เป็นกลุ่มอาหารของธาตุรองครับ ที่พืชต้องการครับ นอกจากไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมครับ ก็สิมีกลุ่มธาตุรองแล้วก็ธาตุเสริมนะครับ ประโยชน์ของเขาก็สิซ่อยให้พืชนะครับเจริญเติบโตได้ดีครับ ถ้าเป็นไม้ผลก็ขั้วเหนียวนะครับ บ่หล่นขวนง่ายประมาณนี้แหละครับ แล้วก็โตแคลเซียมเนี่ยเขาจะนำไนโตรเจนนะครับ นำพวกคาร์โบไฮเดรต โปรตีนต่างๆนะครับ ไปสะสมไว้อยู่ในส่วนของลำต้นนะครับ บัดนี้ส่วนตัวโบรอนครับ ตัวนี้ก็สิซ่อยนะครับ ซ่อยให้นำตัวธาตุหลักครับ ตัวโพแทสเซียมนะครับ มาสังเคราะห์แสงมาใช้งานได้ดีครับ สรุปโดยรวมก็คือเป็นกลุ่มธาตุอาหารเสริมนะครับ ของพืชทุกชนิดครับ ขาดบ่ได้ครับ ดังนั้นผมก็เลยจะมาผสมนะครับ มื้อนี้สั่งมาแล้วจะมาผสมใช้งานครับ ก็เก็บไว้ใช้ได้ครับ มาเบิ่งส่วนผสมกันครับ นี่ครับ ก็สิมีตัวแมกนีเซียมครับ ปริมาณ 500 กรัมครับ ตัวแคลเซียมครับ 1,200 กรัมนะครับ แล้วก็โบรอนครับ โบรอน 200 กรัมครับ เป็นสังกะสีคีเลต แล้วก็จุลธาตุรวมครับ อย่างละ 20 แล้วก็ 40 กรัมตามลำดับครับ การผสมก็บ่ยากครับ ก็สิเริ่มจากตัวที่มันละลายน้ำยากนะครับ ไปหาตัวที่มันละลายน้ำง่ายนะครับ เริ่มจากนี้ครับ แมกนีเซียมครับ ผสมกันเลยครับ ชุดนี้ผสมน้ำได้ 20 ลิตรนะครับ ผมเตรียมน้ำไว้แล้วครับ ในช่วงที่ผสมแล้วก็ส่วนที่ให้เติมให้ครบ 20 ลิตรครับ เสร็จแล้วก็คนนะครับ ให้ละลายครับ ส่วนรายละเอียดของแคลเซียมโบรอนที่พืชต้องการมีประโยชน์แบบใดนั้นครับ พี่น้องสามารถเข้าไปเบิ่งในอินเทอร์เน็ตได้ครับ มีประโยชน์ครับ บ่แม่นว่าเราจะใส่แต่ปุ๋ยเคมีที่เป็นตัวหลักนะครับ ตัวอื่นธาตุอื่นนะครับ พืชก็ต้องการครับ แม่นพี่น้องใส่แต่ปุ๋ยไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนี่นะครับ NPK นะครับเนาะ แต่ว่าต้องมีตัวอื่นมาผสมพร้อมครับ ครับ ละลายแล้วครับ ตามด้วยแคลเซียมครับผม 1,200 กรัม ใส่ไปเลยนะครับ เหมือนเดิมครับ คนให้ละลายครับ ก็จะเป็นสองตัวนี่นะครับ ที่ค่อนข้างละลายช้าครับ จริงๆ เขาต้องการผสมให้เข้ากันเลยแหละครับ แต่ว่าถ้าเป็นเอาโบรอนลงก่อน โบรอนมันเป็นผงแล้วครับ มันก็สิมองเห็นว่าตัวแคลเซียมกับตัวแมกนีเซียมละลายดีหรือเปล่าครับ เลยต้องมาผสมให้ละลายครับ พี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจครับ สามารถลดได้นะครับ ลดค่าใช้จ่ายครับ เพราะว่านี่หนึ่งชุดนะครับ ผสมน้ำได้ถึง 20 ลิตรครับ บัดนี้เราไปใส่ในไร่นา เราผสมน้ำ 200 ลิตรได้ประมาณ 40,000 ถึง 50,000 ลิตรนะครับ เพราะอัตราส่วนที่เขาใส่คือ 30 ถึง 50 ซีซีครับ ต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ นี่ครับผสมได้ 20 ลิตรนะครับ สิตกน้ำประมาณ ไปฉีดก็อยู่ประมาณ 40,000 ลิตรพุ้นล่ะครับ ตอนที่ผมซื้อแบบสำเร็จรูปนะครับ มาใส่ ก็เห็นผลดีครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมเฮ็ดมันสำปะหลังให้เบิ่งครับ ต้นเขียวผ่าแล้งได้ดีครับ บ่ทิ้งใบง่ายครับ เนื่องจากเขามีโตโบรอนที่เขาเสริมเข้ามาครับ และที่สำคัญคือโตธาตุรวมครับ เพราะว่าพืชต้องการธาตุอาหาร 17 ธาตุนะครับ จึงจะเจริญเติบโตได้ดีครับ ขาดธาตุใดธาตุหนึ่งก็สิมีผลครับ เฮ็ดให้พืชเจริญเติบโตได้บ่ดีอะครับ เพราะแต่ก่อนเราก็ใส่แต่ NPK นะครับ 16 88 18 88 46 00 นะครับ สูตรเสมอ 15 15 15 แต่เราก็บ่เคยใส่จุลธาตุหรือธาตุรองหรือธาตุเสริมเข้าไปครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าใส่ปุ๋ยไปคือบ่งามส่ำของเพิ่นนะครับ นี่ครับ เรามาเฮ็ดตัวนี้เอาเฮ็ดให้เราประหยัดนะครับ ละลายประมาณนึงแล้วครับ ผมจะใส่โบรอนครับผม นั่นครับ ทำเองได้ง่ายๆครับ บ่เสียเวลาครับ ลดต้นทุนครับ ผสมแล้วนะครับ สามารถเก็บไว้ใช้ได้ประมาณ 1-2 ปีครับ เก็บไว้ในที่ร่มบ่โดนแสงนะครับ เดี๋ยวหลังสงกรานต์แล้วผมก็สิไปฉีดล่ะครับ เสร็จจากสงกรานต์ผมก็สิไปฉีดใส่มันสำปะหลังของผมนะครับ ผสมกับปุ๋ยนะครับ ลงหัวนะครับ สูตร 10 20 30 ผสมจุลธาตุเสริมกันไปนะครับ เริ่มละลายแล้วครับ
ผสมอะไรอ่ะ
ผสมปุ๋ยครับน่ะ แคลเซียมโบรอน อาหารเสริมกับอาหารรองของพืช ใส่ได้กับพืชทุกชนิดครับ ค่อยๆผสมไป
ที่เฮาผสมน้ำจากลิตรที่ใด
อัตราส่วนก็ 10 ถึง 30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ครับฉีดได้ทุก
อ๋อ
15 มื้อครับ ฉีดได้ตลอดครับ ตั้งแต่พืชเริ่มเกิดจนเก็บเกี่ยวพุ่นแล้วครับ ครับ มีน้าเพิ่นมาถามครับ เฮ็ดอิหยังอยู่น้อพะนะครับ เนาะ น้าที่มาถามเพิ่นก็ปลูกมันระดับ 200 ไร่พุ่นเนี่ยครับ นี่ครับ เป็นจุลธาตุรวมครับ กับสังกะสีผมใส่พร้อมกันเลยครับ สีออกมาเป็นสีเขียวๆครับ อันนี้ก็บ่ยังผสมให้เข้ากันอย่างเดียวครับ เนื่องจากเราต้องการลดนะครับ ลดค่าใช้จ่ายของเราเองนะครับ อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าซื้อสำเร็จรูปนะครับ แคลเซียมโบรอนตามท้องตลาดนะครับ มีตั้งแต่ราคาประมาณ 300 200 จนถึงลิตรละพันครับ จากที่ผมเห็นคนแถวบ้านผมซื้อมาใส่นะครับ ครับ จากเขาซื้อลิตรละ300ถึงลิตรละ1,000ครับเหลือลิตรละบ่ถึง20 บาทครับ ใส่งานได้เหมือนกันครับ ประโยชน์หลายครับแคลเซียมโบรอน ครับ หลังจากผสมในกะละมังหน่อยครับ3 ลิตรนะครับ เทใส่กะละมังใหญ่เพื่อผสมน้ำให้ได้อีก17 ลิตรเป็น20 ลิตรครับ สีประมาณนี้ครับผม นี่เดี๋ยวทำการบรรจุครับ นี่ครับก็ใส่ขวดเนี่ยครับ 1.5 ลิตรเก็บไว้นะไม่ให้โดนแดดนะเก็บไว้ในที่ร่มครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตบรรจุกันครับ ครับผมหลังจากผสมเสร็จแล้วครับกรอกใส่ขวดนะครับ เพื่อที่จะเก็บนะครับไว้ใส่นะครับ นี่ครับผสมน้ำแล้วก็ได้ประมาณจำนวน20 ลิตรครับ นี่คือสีของแคลเซียมโบรอนนะครับ สีประมาณนี้แหละครับผม เป็นปุ๋ยรองปุ๋ยเสริมนะครับ ราคาถูกครับ สั่งออนไลน์มาครับเฮ็ดเองก็ได้ครับ ลดต้นทุนเป็น10 เท่าพู้นละครับ แคลเซียมโบรอนเราก็มีประโยชน์หลายอย่างครับผม นะครับ ช่วยในการลำเลียงโปรตีนไนโตรเจนนะครับคาร์โบไฮเดรตนะครับ ไปไว้อยู่ลำต้นนะครับเฮ็ดให้ต้นใบเขียวนะครับ สังเคราะห์แสงได้ดีครับ หรือถ้าเป็นไม้ผลก็ขั้วเหนียวครับบ่หล่นขวนง่ายๆเลยครับบ้านเฮาเอิ้นนะครับ เป็นนั่นแหละก็ตัวโบรอนนะครับก็สิซอยให้นำตัว K ครับของปุ๋ยหลักนะครับ โพแทสเซียมเฮานี่แหละครับ ไปสังเคราะห์แสงได้ดีครับ แล้วก็สามารถเพิ่มหัวเพิ่มผลผลิตให้เกษตรกร ไร่มันไร่อ้อยได้หมดละครับ ชุดนี้ผมก็สิเก็บไว้ใส่กับมันสำปะหลังครับ แล้วก็ ลงหน้าพอดีครับ ใส่กับข้าวครับผม แล้วก็พืชสวนนะครับนี่ครับปลูกไว้หลายครับข้างบ้านครับ หลากหลายครับ ครับผมคลิปนี้ครับส่ำนี้แหละครับผม สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ สวัสดีครับ